ตัวนี้มันเป็นตัวที่ไม่เหมือน Alien ที่เราเคยรีวิวมา เป็นงานของ neca
ค่ะ
Snake Alien
อืม
ชื่อตรงตัวเลย มันคือเอเลี่ยนงู สวัสดีครับกลับมารายการจานบินนะฮะ
สวัสดีครับ
แล้วก็จะมีความแปลกใหม่อาจจะแบบมีแสงสีภาพที่มันเปลี่ยนไปบ้างนะฮะ เพราะว่าจะลองเปลี่ยนอุปกรณ์ในการถ่ายทำดู
ใช่ อืม
มันมีมานานแล้วแต่เราไม่ได้ใช้เพราะว่าผมขี้เกียจมันวุ่นวายกันนั่นเอง
อืม ครับ
เออ วันนี้เนื้อหาก็จะเปลี่ยนไปเช่นกัน วันนี้เราจะไม่ได้อยู่กับ Star Wars แต่เราจะมากับ
แทว
ฝุ่น ฝุ่น ฝุ่นจริง แต่ตัวนี้มันคือ
เออ ฝุ่นเยอะมากเวอร์
Alien นะฮะ เป็นงานของ
อ่า
neca
ค่ะ
Snake Alien
อืม
ฟังดูชื่อตรงตัวเลย
อืม
มันคือเอเลี่ยนงู เออตัวนี้มันเป็นตัวที่ไม่เหมือนเอเลี่ยนที่เราเคยรีวิวมา
โอเค อืม
มันดูเป็นงูมันดูไม่คล้ายกับที่เราเคยเห็นมันด้วยบางคนก็ยังไม่รู้เลยว่าเฮ้ยมันมีเอเลี่ยนงูด้วยนะ
อืม อ่า
เนี่ยฝุ่นเยอะมากดูดิ
ก็เวลาเราลงคลิปไปแต่ละครั้งก็จะมีแฟนๆ Alien Predator อะไรเงี้ยแวะมาบอกว่าพี่ครับรีวิวเอเลี่ยนหน่อยครับรีวิว
เออ อืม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 
Predator หน่อยครับ วันนี้ก็จะรีวิว
อืม
Alien นะคะทำตามคำขอแล้วนะคะทุกคน
ใช่เย่ตบมือนะครับ เป็นเอเลี่ยนที่เป็นมือสองนะบอกไว้ก่อน เพราะว่าผมหามือหนึ่งแท้ไม่รู้จะหาจากไหนแต่ตอนนี้เป็นมือสองเจ้าของว่าแท้แน่นอนอ่ะ
อ่า อืม
ผมก็รู้ไม่เป็นเหมือนกัน
แท้แท้แหละมั้งใช่ไหม
เออ น่าจะแท้มั้ง ต้องให้คนดูเป็นมาบอก
มาเออ
มีอยู่แล้วล่ะ คุณก้งคุณก๊อตนั่นน่ะ
เออ
มีมีช่องเขาเอเลี่ยนเยอะ เดี๋ยวเขาก็มาช่วยผมเองอ่ะ
คุณกงนี่ชื่อแปลกๆเนาะ
คุณก้งอย่างนี้ไม่ใช่
มาเดี๋ยวให้ดูกล่องรอบๆก่อนนะคะทุกคน
อาจจะไปแบบเร็วๆหน่อย เพราะว่ากล้องมันกินพื้นที่สูงมากผมไม่อยากให้มันเยอะมาก
ใช่ครับ อ่ะ นี่นะคะกล่องของ Snake Alien นะคะ จะเป็นประมาณนี้เนาะ จะเป็นกล่องทรงสูงนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะคะ มีพลาสติกใสที่โชว์ตัวเอเลี่ยนให้เห็นจะๆเลยเนาะ ตรงนี้จะเขียนว่า
อืม
Alien ตรงกลางจะโชว์ตัวเอเลี่ยนเห็นไหมทุกคน มันจะเป็นเงานิดนึงเนาะอ่ะเป็นนะ อ่า ประมาณนี้เห็นไหมเฮ้ย
อืม
ชัดมากเวอร์พี่นัตตี้กล้อง
อืม
ตรงนี้เขียนว่า Snake Alien นะคะ with attack jaw and constricting tail เกี่ยวกับหางหางแล้วก็กรามอะไรนี่แหละประมาณนี้นะ
อืม
เขียนประมาณนี้
จอแปลว่ากาม
อ่ากรามนะคะ แล้วก็ตรงนี้เขียนว่า
เหมือนถ้าบอกว่าคนเครซี่จอก็คือบ้ากาม
<laughs> มันไม่โฟกัสพี่นัตตี้อ่ะแป๊บนึงนะ ตรงนี้เขียนว่า Dark Horse Comic Book Inside เฮ้ย เฮ้ย มีความแถมหนังสือมาให้ใช่ไหมพี่นัท
ไหนวะ
มี Book Inside มาด้วยอ่ะเฮ้ยใช่ใช่ใช่
มันมีด้วยเหรอ มีใช่ป่ะ
มีมีมีเดี๋ยวเดี๋ยวมาแกะดูกันนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นรูปของ Snake Alien นะคะ เท่มากก็ด้านข้างก็ไม่มีอะไรนะคะด้านหลังจะเป็นคอลเลกชันของ
อืมอืม เออ
Alien versus Predator นะคะ ก็จะมีหลายตัวให้สะสมกันก็ไปตามๆดูกันได้นะคะทุกคน อ่า ประมาณนี้มันโฟกัสยากนิดนึงเนาะ ไม่ใช่โฟกัสยากหรอก มิ้งยังไม่ชินกับการโฟกัสของกล้องนี้เท่าไหร่
เออ
แต่จริงๆคือภาพมันชัดแจ๋วมาก
เออนี่ไงนี่ไง
เออ
โอเคมันเป็นเหมือนคอลเลกชันนั่นแหละแค่นั้นเอง
อืมให้ไปตามเก็บ
เราไม่ต้องตัดไม่ต้องอะไรเพราะว่าเขาทำให้เราแล้วนะข้างบนมันเปิดขึ้นมาเอาอย่างนี้เลยนะคุณผู้ชม
มาอย่างนี้เลยเหรอพี่นัท
นี่นะ ใช่เพราะเป็นมือสองไง
อ๋อ
แล้วเราก็สไลด์ถาดออกมาครับ
ไหวไหมให้หนูช่วยจับไหม
เออดีพังหมดแล้วเนี่ย
อ่าอ่า เจ้าของคนคนคนก่อนนี้เขาก็ตัดมาดีนะคะตัดตัดมาดีอยู่
เขาก็ดูแลดี ใช่
อ่า
ผมได้ตัวนี้มานานมากเหมือนเดิมอ่ะก็ได้มานานแต่ว่าไม่ได้เอามารีวิวสักทีคิวมันเยอะเหลือเกิน
อืม
Star Wars Star Wars นะเออมี comic จริงด้วยว่ะคุณผู้ชมมี
อืม
comic ว่ะ Snake Alien ว่ะแจม
เป็นแบบ Dark Horse Comic Book
เพราะว่า Snake Alien ในหนังไม่มีนะเราไม่เคยเห็นนะใช่ป่ะ
เอาไม่มีเหรอต้องอยู่ใน comic เฉยๆใช่ไหม
ไม่มีในหนัง ตัวนี้จะมีใน comic ใช่คนเลยไม่เคยเจอกันนะฮะ
อยากให้มีหนังมากเลยอะเท่
มันเลยดูแปลกผมก็เลยเอามาให้ดูแค่นั้นเองเพราะถ้าเป็นตัวทั่วๆไปผมว่าคนอาจจะเบื่อละมันเยอะมันละเอียดยิบย่อยมากเอเลี่ยนอ่ะอันนี้
อืมอืมอืม อืม
comic เนาะ
สำหรับ comic book ที่เขาให้มานะคะ comic book นะคะก็จะเป็น Snake Alien Night Strike นะคะเท่มากแล้วก็เขียนว่า number nine number nine นี่คือหนูกับพี่นัทยังไม่เคยดูนะคะทั้งสองคนเลยแล้วก็จะมีรูปของ
พอ ไม่เคยดูอ่ะ
<laughs> Snake Alien อยู่ตรงนี้นะคะไม่ใช่ อ่ะ Snake Alien อยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ข้างในมันก็จะเป็นการ์ตูนนะคะ comic แบบสีสันกระดาษแววกระดาษดีมากแล้วก็เป็นสีทั้งเล่มนะคะไม่ได้ขี้ๆนะทุกคนเห็นปะประมาณนี้นะคะเป็นเล่มบางๆนะไม่ได้หนามากก็คืออ่านจบภายในครั้งเดียวแหละไปลองอ่านกันดูนะคะ
ดาดมัน นี่เป็นตัวเอเลี่ยน
ลุกอีกแล้ว อ่าสำหรับตัว Snake Alien นะคะความโดดเด่นของมันที่มิ้งมองเห็นนะก็คือลำตัวที่ยาวและเป็นกระดูกยาวเป็นงูอ่ะทุกคนเห็นไหมแต่มันดูเป็นกระดูกนะพี่นัตตี้เนาะไม่ค่อยเป็นเนื้อเนื้อเท่าไหร่เนาะเป็นหางๆยาวๆอย่างนี้นะคะมีสีเขียวหัวค่อนข้างยาวแล้วก็จะมีเป็นมือเป็นเล็บของมันนะเนาะคล้ายๆตะขาบเหมือนกันนะเนี่ย
อืม อืมผมเปิดช็อตในการ์ตูนนะที่มันเป็น Snake Alien นี่ที่มันเปิดตัวออกมาเนี่ยเนี่ยเอาดูแกะอันนี้ฮะ
ลุกอีกแล้ว
ผมจะแกะอันนี้เลยนะคุณผู้ชมแกะออกมาเลย
ให้ดูรูปช็อตที่พี่นัทบอกนะคะเนี่ยตรงนี้เห็นไหมเฮ้ยโผล่มาคือถ้าเทียบกับคนนี่คือตัวใหญ่มากค่ะแล้วเห็นที่มิ่งบอกไหมว่าเขาจะมีความเป็นกระดูกนิดนึงอะดูเป็นโครงกระดูกอะดูแข็งแรงนะอืม
เออ อ่าดูไม่โง่เท่าไหร่
อืมอืมเนี่ยนะคะก็กำลังจู่โจมมนุษย์ในเรื่องอยู่นะคะอันว่าความเป็นเอเลี่ยนอะมันก็น่ากลัวอยู่แล้วไงแล้วคือดันมาเป็นงูอีกน่าจะโคตรน่ากลัว
เออ เพราะมิ้งกลัวงู
ใช่ไม่รู้ใครเป็นเหมือนมิ้งหรือเปล่าคือเป็นคนกลัวงูมากพี่นัตตี้กลัวแบบเห็นรูปไม่ได้เลยอะ
เออ เออ
ถ้าเล่นมือถืออยู่แล้วก็เลื่อนเจองูอ่ะคือปามือถือแต่ปาลงบนเตียงนะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวมือถือพัง
ยังเลือกยังเลือกที่ปลา
เออกลัว
ยังมีสามัญสำนึกเขาเรียก
ยังมีสัมมาสำนึกนะคะมีสติ
นี่โอ้ยพอแกะมาเป็นอย่างนี้คุณผู้ชม
อุ้ยยาวมากอ่ะ
ใช่ไหม ดีป่ะ
ไม่เป็นไรมันไม่มีเกล็ดยังได้อยู่ยังได้อยู่
เออมันเป็นแค่กระดูกเออลักษณะมันจะคล้าย Alien Queen หาง Alien Queen อะจำได้ไหม
เออใช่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 
ที่เราเคยรีวิวเนี่ยตรงข้างหลังเนี่ยตรงข้างหลังเนี่ยเห็นไหม
ตอนนั้นเฮ้ยเหมือนเลย
น่ะ หางมันเหมือนเหมือนกันน่ะ
เออว่ะ
เออผมว่าหางมันเป็นชิ้นเดียวกันป่ะวะเฮ้ย
เออ เฮ้ยเออเหมือนเลยเป๊ะแต่ว่าสี
เออ เฮ้ยมันยาวกว่าป่ะเนี่ยยาวกว่าเอเลี่ยนงูยาวกว่า
เออใช่ว่ะ
ลักษณะของตัวหางมันเนี่ยตัวเนี้ยนะเหมือนกับหางของ Alien Queen เลยแต่ว่าความยาวอันนี้ไอของ Snake เนี่ยอาจจะยาวกว่าแหละ
อืม
หางมันน่ะเห็นไหมแม่งเหมือนกับ Alien Queen เลยเว้ย
อืม
เนี่ยช่วงเนี้ยแต่ว่ามันยาวกว่า
แล้วก็ปลายจะมี
แหลมแหลม
แหลมๆแบบนี้เออทิ่มตายอันนี้นะคะ
เป็นอาวุธเลยเอาไว้ทิ่มเนาะ เออ
ให้ดูตรงนี้นะพี่นัตตี้เนาะอีกทีหนึ่งอะดูกันทุกคนเห็นไหมส่วนหัวของเขานะคะลงมาก็จะเป็นส่วนอกที่แผ่ๆเหมือนแม่เบี้ย
เออ เออ มันแผ่ๆเหมือนแม่แบ้
แม่เบี้ยแม่เบี้ย
เออยังไม่ตาย
แม่แบ้แม่แบ้ด้านหลังก็เป็นโครงกระดูกเนาะเหมือนเป็นสันหลังของเขาอะค่ะแล้วก็แผ่ไปกว้างๆหน่อยนะคะก็จะเป็นโครงกระดูกประมาณนี้สีก็จะเป็นออกน้ำตาลผสมเขียวนะคะปนๆกันไปมีสีม่วงนิดหน่อยเนาะอ่าประมาณนี้นะคะทุกคนเห็นไหมเออเท่เนาะแล้วก็น่ากลัวด้วย
อืม อืม
นะประมาณนี้นะคะ
เรื่องประวัติความเป็นมาของ Alien ตัวนี้ผมไม่ทราบเลยผมไม่ได้อ่าน comic แต่ผมเห็นมันแปลกโอ๊ยแม่งที่มือโอ้ยแหลมไอ้พวกหนามของ
แหลมเหรอ
Alien อ่ะมีคนที่เล่นหลายคนอ่ะโดนทิ่มแล้วเลือดไหลด้วย
อ้าวเหรอ
ใช่มันคมมากเขาเลยต้องมีอายุจำกัดไว้ที่ที่แพ็คเมื่อกี้เท่าไหร่
เออ ค่อนข้างอายุสูงนะคะสิบเจ็ดปี
ห้าสิบเจ็ดเลยเหรอ
เอ่อ age seventeen and up นะคะ
โอ้เยอะนะเนี่ยเห็นไหม
เออ
Star Wars ของ Hasbro ที่เรารีวิวจะสี่เอง
สี่ขวบ อันนี้สิบเจ็ด
นี่สิบเจ็ดเลยนะคือโตแล้วนะมันวัยรุ่นแล้วนะ
อืมแสดงว่ามันก็สามารถเป็นอันตรายต่อร่างกายได้เนาะ
ผมว่าห้ามกินห้ามอะไรโดยเด็ดขาดเลยแหละทั้งนั้นสีที่มันใช้อ่ะ
อ๋อเออน่าจะใช่แต่
วันนี้ผมยังไม่เคยแกะมาเลยเนี่ย
อืมขอเชยชมแป๊บนึงนะคะทุกคน
เออโอ้โหแม่งอลังการมากเลยว่ะตัวเนี้ยปากมันอะปากมันเป็นแบบหลายชั้นมากเลยอะ
อืมฟันฉออย่างเงี้ยด้วยนะ
เดี๋ยวขอจับให้มันตั้งดีๆก่อนนะสวยดีแต่ว่าผมว่าน่าจะตั้งยากน่าดูเลยต้องมีขาตั้งช่วยว่ะ
อุ้ยไม่อยากนึกภาพตอนมันเลื้อยมาเลยว่ะ
ทำไมอ่ะ
น่ากลัวแน่ๆพี่ตี้ดูดิไม่ไหวแล้วน่ะท่าเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ดูดิขดทำไมวะ
ขดให้มันเหมือนไง
ไม่ใช่ไม่ขดแล้วมันนี่น่ากลัวเฉย
เหรอ
มาแล้วมันมีความคล้ายงูขึ้นเรื่อยๆนะคะตอนนี้
ผมกำลังดูว่ามันจะตั้งไงได้บ้างเออแต่มันดีตรงที่หางมันเป็นลวดอะเนาะมันก็สามารถดัดได้นะครับคุณผู้ชมครับเฟี้ยวดี
อ่า แล้วก็แข็งแรงนะคะสามารถตั้งได้
แล้วก็กางตรงนี้ออกมาแผ่แม่แบ้
ใช่ไหม
ผมว่ามันดูอาร์ตเดียตัวเนี้ยมันจะไม่เหมือนกับไอ้พวกทั่วไปเหมือนที่ผมพูดไงดูเป็นสัตว์ที่แปลกขึ้นอ่ะเอาอีกแล้วหลุดอีกแล้วแต่ไม่หักแต่ไม่หักไอ้นี่ไอ้เดือยไอ้เดือยนี่อีกแล้วกลัวเลย
พี่นัทจัดตัวมันจัดหัวให้ตรงขึ้นนะคะเพื่อจะได้เห็นหน้าชัดๆขึ้นนะ
เท่เลยรอบนี้
เดี๋ยวมิ้งให้ดูอีกรอบนึงนะคะทุกคน
ถ้าหางมันตั้งได้น่าจะหล่อเนาะอ่า
อันนี้คือพี่นัทตั้งหน้าของ Snake Alien ให้ตรงแล้วนะคะเราจะเห็นว่าฟันของเขามีความซับซ้อนมากทุกคน
อืม
ด้านข้างน่าจะเห็นชัดเนาะ ก็จะมีฟันหน้านะคะแหลมๆ
อืม
เป็นสีเงินๆนี่แหละ แล้วก็ฟันล่างเนาะ แล้วมันดันมีเขี้ยวอีกนะ สีเงินๆนะคะทุกคนอืม
เห็นนะ ที่เราทำอย่างนี้คุณผู้ชมเราก็อ้าปากก่อนช็อตแรกกราฟ
อืมมันอ้าได้ด้วยว่ะ
อ้าปากเสร็จดึงอันนี้มาไว้แม่งฉกได้แซบ
อ้าว ดึงได้อีก
เห็นว่าเห็นว่าเห็นว่าโคตรงงอ่ะมันคือกี่ชั้นไม่รู้อะแล้วมันมีข้างในอีกนะไอ้ปากเล็กเนี่ยที่มันแบบ
อ๋อ อืมอืมอืม
เขาออกได้เนี่ยคุณผู้ชมเห็นป่ะปากในมันอะ
โห โหซับซ้อนมากทุกคน
เนี่ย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 ซับซ้อนดีวะ
เออซับซ้อนมากเลยอ่ะ
เนี่ยโอ้
อุ้ยอุ้ยออกออกโอ้ยโอ้ย
พระเจ้า
<laughs>
โอ้ยปากในมันที่มันไม่ฉกอ่ะคุณผู้ชม
อ๋อ ออกมาได้ยาวมากนะคะทุกคนน่ากลัวเนี่ย
เออ
มันค่อนข้างที่จะพิเศษมากเลยนะ ฟันมีหลายชั้นมากนะคะ เราสามารถที่จะเอามาแกะเล่นปรับเปลี่ยนได้นะ
เออ adjustment ได้เลยแล้วเขี้ยวมันก็ดูดิขยับขึ้นลงได้นะ
อืม เขี้ยวนะคะ
เขี้ยวมันขยับเป็นคู่ป่ะหรือเป็นข้างวะอ๋อเป็นคู่
เป็นค่าเคยคู่เหรอ
มันเป็นข้างเหมือนข้างมันผิดเขี้ยวตรงนี้เนาะมันแยกกันนะนะแล้วก็ปากข้างนอกโอ้โหไม่กี่ชั้นไม่รู้อะแม่งเยอะไปหมดเลย
อืม เฮ้ยแต่มิ้งชอบเขี้ยวตรงนี้ของเขานะคะทุกคนเห็นไหมนี่เขี้ยวที่เป็นสีม่วงยาวๆค่ะเหมือนตัววอลลัสอ่ะมันจะยาวๆออกมาอย่างเงี้ยมองยากมากเลยอ่ะทุกคนเห็นไหมเขี้ยวตรงนี้เห็นไหมสองอันเนี่ยยาวๆเนี่ยอ่าตรงนี้นะ
อืม อ๋อตัววอลรัส
ที่มันแบบมีเขี้ยวอ่ะตรงช่วงปากของ
น่ารักแล้วเนี่ยเออ
Alien นะยังมีอีกนะคะดูตรงนี้นะวับ วาบเห็นไหม คือแผ่ได้เหมือนปืน
อืมใช่เนี่ยมันเขี้ยวเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะ
<laughs> ดูดิ เออ
มันก็กางมาได้อย่างนี้นะแม่งกลายเป็นแม่แบ้ในแม่แบ้
เอ๊ะ แล้วเอเลี่ยนเคยสับสนไหมว่า เอ๊ะ กูจะเอาฟันตรงไหนออกมากัดคนนี้แบบเยอะแล้วมันงงของมันเองป่ะ
เออ เออแม่งฝันแม่งเยอะจัด
เออ ดูดิ ทุกคน มัน มันเยอะมากอะ แล้วก็ส่วนนี้ทุกคน ส่วนที่เป็นแผลแม่แบ้ที่พี่แนทบอกนะ ติ้ง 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 ตรงเนี้ย สามารถถอดออกมาได้นะ เขาจะมีเดือยของเขานะคะ เอามาปรับเปลี่ยน เอามาเล่นได้นะ ถอดได้
ใช่
เดี๋ยว
แล้วก็โยกได้ด้วยเห็นมันอย่างเงี้ยเห็นนะแบบที่มิ้งทำเมื่อกี้เห็นนะมันโยกได้อย่างเงี้ยแหละทุกอันอะเป็นอย่างงี้หมดเลย
เออ อืม ดึงออกมาได้โอเค
ดึงออกมาก็หลุดอืม อันนี้ผมลองเซตแบบโดยไม่ใช้ขาตั้งนะถ้าเรามีขาตั้งมันก็จะคลองใช้ได้เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยกล่องมันเป็นอะไรแล้วนี่
ฮะ อุ้ย อุ้ย
อุ้ยงูล้มงูล้มกล่องมันโยกเยกเห็นนะโอ้โหอลังการเว้ย ยอดเนื้อหาคลิปนี้ผมว่าไม่มีอะไรมากเพราะว่าจะให้ดูตัวแปลกๆที่เรามีเฉยๆเป็นเอเลี่ยนตัวเนี้ยผมว่าหลายๆคนก็คงไม่เคยเห็นบางทียกเว้นได้พวกแฟนที่เก็บ
อืม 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 ค่ะ
NECA อยู่แล้วเอเลี่ยนมันรู้อยู่แล้วมันมีตัวเนี้ยเพราะมันแปลกมันต้องจำได้แล้วก็จะมีพวกอะไรนะตั๊กแตนใช่ป่ะ
อืมใช่ มีอีกใช่ไหมพี่นัตตี้
เอเลี่ยนตั๊กแตน mantis เขาเรียก
เออ
mantis ใช่ป่ะตั๊กแตนอ่ะใช่ไหมประมาณนั้นอ่ะเอเลี่ยนตั๊กแตนเอเลี่ยนที่เป็นแรด
แมนทิสไม่รู้ว่า อืม
เออแรดไม่ได้ว่าใคร
เขาอ๋อเหรอเหรอ
ผมไม่ได้ว่ามิงผมมันเป็นชื่อเอเลี่ยน
อ๋ออ๋อเออโอเค โอเค
เออ
อ่ะ แล้วก็ถ้าเกิดใครเป็นแฟนๆเอเลี่ยนนะคะ แบบว่ามีความรู้เกี่ยวกับเอเลี่ยน
อืม
Snake Alien เนี่ย ก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้นะคะ ข้างล่าง
เออ
อยากมาแชร์อะไรก็บอกได้เลยนะฮะ
เออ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 ขอบคุณมากครับที่ติดตามเรานะฮะคลิปนี้ก็สั้นๆไปอย่างนี้โอเคอย่าลืมนะแฟนเอเลี่ยนนะถ้าชอบก็บอกกันมา
ครับ
Predator ก็กำลังจะหามาให้อีกผมยังไม่มีไอเดียเลยไอ้สองตัวแรกที่รีวิวไปเป็นตัวที่ผมชอบมากไงตั้งแต่เด็กๆก็เลยมารีวิวมีตัวใหม่ออกมาเยอะช่วงนี้
อืม อืม
NECA ถ้าใครอยากให้รีวิวตัวไหนบอกมาได้เลยนะฮะ
อืมค่ะ ได้ฮะ
ขอบคุณแฟนๆจานบินทุกท่านครับอย่าลืมกดไลค์กด
สวัสดีค่ะ
subscribe และกดแชร์เราด้วยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ลาไปก่อนกับ Snake Alien แหวแล้วเอาไม่โฟกัส
เอาโฟกัสเ
ข้างใน